โยเดวัสซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Metal Slug Awakening นะท่านผู้ชมนะเคอตรึงเคอตรึงเราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเปิดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วนะจ๊ะเฮ้ๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้อะไรเท่าไหร่หรอกนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะท่านผู้ชมนะมาเรามาเดิน quest กันต่อเลยดีกว่าครับเฮ้ยอะไรอะบากะอันนี้มันเป็นเกมในตำนานเลยนะท่านผู้ชมนะแต่ตอนนี้เขาเปิดให้เล่นในส่วนของเซิร์ฟจีนนะท่านผู้ชมนะเออว้าวตรึงเปียเลยนะรอบนี้ ถือว่าเปิดมาโอเคเลยนะฮะท่านผู้ชมนะมา ไปลุยกันสักหน่อยคุย quest ก่อนคุย quest ก่อนตอนแรกต้องคุย quest นิดหน่อยอร่อยชัวร์ จะยังไปลุยด่านต่อไปฮะ โกตรึงด่านหนึ่งสามครับท่านผู้ชมนะ ไปเลยดิเรา ไหนกดไปยังไงโอ้โหโอเคกดติ๊กตรงนี้สินะ อ่าอันนี้คือไป quest นะ ไป let's go It's just start มันมีแต่ในส่วนของภาษาอังกฤษเออภาษาจีนอย่างเดียวนะคนดูนะ เอาว่าเอาว่าเคอตรึงเคอตรึงยิงบังเกอร์สักหน่อยเอ้ยยาฮูเริ่มเล่นยากแล้วนะคนดูนะผมบอกเลย โยนระเบิดสักหน่อย โดดลบ เฮ้ยมีของให้เก็บดาแม่งมันเป็นแบบเสียงเพลง Metal Slug จริงๆอันนี้ผมไม่ได้กดเปิดเพลงนะเพราะว่าอยู่ๆเสียงเกมผมก็ไม่ออกอะผมคนดูนะ ลุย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 เดินยิงตึงๆระเบิดสักหน่อยละกัน กระโดดยิงตึงๆอันนี้มันมีเวลาให้เราไปด้วยนะคนดูนะกับ point อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวระเบิดครับเดี๋ยวระเบิด นี่นี่ยืนยิงชิวๆเป็นสิวได้ไง <laughs> มีกล่องมาให้เก็บดากล่องเลือดไอทง item ต่างๆนะท่านผู้ชมนะ ปุ่มควบคุมไม่ยากนะครับเกมนี้นะสนุกนะครับแล้วก็ไม่ไม่กินสเปคด้วยนะครับเล่นง่ายนะเฮ้ยได้ปืนใหม่มาว่ะ อ๋อขี่อูฐเหรอโอเคไป let's go โอ้เพลงแม่งโคตรร็อกกับคนดู ตามชื่อมันเลยนะ Metal Slug
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
นี่นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอูดอูดติดปืนคนดู <laughs> อูดติดปืนสามสิบมมเอาดิเอาดิ โคตรึงโคตรึงไม่มี skill ฟ้าผ่าด้วยเหรอโอ้ยอูดมี skill ฟ้าผ่าด่า <laughs> ตรึงเปรี้ยเลย ขอบคุณครับพี่ ตอนนี้เราอยู่ในด่านอียิปต์นะคนดูนะ เอาเก็บไม่ได้เมื่อกี้นี่มันมีของมันมันมาคุดของตกไว้ อ้าวเจอบอสแน่ๆเลยแบบนี้ อย่างนี้ต้องจัดการเฮ้ยนี่มันบอสอะไรอะบากะ มาเลยดิครับ ยิงก่อนนะเปิดก่อนได้ปรูดนี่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 โอ้โหพลังไฟ นี่เป็นไงล่ะเลเซอร์เลเซอร์ โอ้แม่งเปิด portal ยิงได้ด้วยคนดูโคตรตรึงตรึงเปี้ยเลยเอ้ยอืมอืมอืม เอาเอาสายฟ้าฟาดไปดีน้อง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะยิงแบบตึงๆยิงแบบตึงๆเฮ้ยเสื้อ เครื่องบินเจ็ตเครื่องบินเจ็ต อ้า skill สักหน่อยนี่เป็นไงล่ะน้องสายฟ้าฟาด เฮ้ย ไม่เป็นไงล่ะแปลงร่างก็ขี่เจ็ตบินด้วยตึงๆไม่ดึงได้ไงเอาทัวเอาทัวไอ้หนุ่มเอาทัว ขี่เจ็ตอยู่ไอ้น้องลงไปเก็บยาสักหน่อยคนดูเดี๋ยวแตก เฮ้ยโอ้โหเอาโยนผิดทางเรียบร้อย ของไปแล้วหนึ่ง กินยาสักหน่อยจะตาย <laughs> ไรเอาไรเอา มาทัว นี่นี่ยิงชิวๆยิงชิวๆเป็นไงล่ะล่วงโคตรึงโคตรึง ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกไปลุย เอ้ยได้รับของมาครับท่านผู้ชมนะนี่จบด่านสามแล้วนะ แล้วมันจบง่ายแท้ลูกพี่ นึกว่าจะโหดกว่านี้ อ้าวเย้ชนะแล้ว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อะไรอะ ชีสมีโหดกว่ารูปปั้นอีกอียิปต์อืมเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวตามไปกระทืบแป๊บหนึ่งรอแป๊บ เอาไปด่านในด่านในก้ามปูนั่นแน่เลยคนดู นี่เราช่วยมาได้แล้วนะท่านผู้ชมนะกดตริกคืออะไร อ๋อได้อาวุธใหม่เหรอ อ๋ออัปเกรด เชดอัปเกรดปืนตึงๆปืนเราสีฟ้าดาคนดูปืนเราตึงเปรี้ยเลยนะเนี่ย อ๋อโอเคโอเคมันเป็นการอัปเกรดปืนนะท่านผู้ชมนะอัปเกรดแล้วไม่นี้ดิ คุยกับผู้พิทักษ์นะฮะท่านผู้ชมนะ นี่คืออะไรวะค้อนโอ้ขุดสักหน่อยโอ้ได้ของอะไรอ่ะ นี่หนี เย่ ไปลุย อ๋อมันให้สะสมไอ้เจ้าตัวนี้โอเคมันจะเกิดก่อเกิดอัญมณี Infinity Stone โอเคกูไม่อยากรู้ไปลุยต่อ <laughs> จบไปแล้วด่านหนึ่ง โอ้โห map โคตรไกลเลยอ่ะ อุ้ยไกลเลยนะเนี่ยคนดูดูดิ ไปลุย ด่านต่อไปเลยจ้า สองหนึ่งฝั่งนี้แน่นอนลงฝั่งนี้ก่อนแน่นอนนั่นมาแล้ว เอาดิ ลงก็ลง ไปเลยเด็กครับหัวหน้าลุย เฮ้ยที่จริงเราเอาตัวเข้ามาเพิ่มได้เหรอบวกเพิ่มได้เหรอตัว อ๋อเรามาใส่เพิ่มได้แต่ตัวมันล็อกหมดเลยว่ะใส่ไม่ได้เลยสักตัว ต้องรอมันปลดล็อกแน่เลย ไปลุยด่านต่อไปครับ ไก่สิบอัน Mission started นี่เป็นไงล่ะยิงไปก่อนเลยดิครับ ยิงยิงตึงตึงยิงตึงตึงเอ้ยโอ้โหโหมันมันมาสองด้านมาคนดู มาดิครับก็มาดิครับน้อง ก็มาดิครับน้องก็มาดิครับน้องยิงตึงตึงกระสุนสักหน่อยไอ้บอมบาเย่ว้ายเฮ้ยได้หมวกหมวกตึงตึงไม่ดึงได้ไงใส่เลยครับ คือเกมนี้มันสามารถที่จะใส่ชุดใส่อาวุธได้ด้วยนะคนดูนะมือมันเจ๋งตรงนี้แหละโอ้โหโอ้โหพวกนี้เอาแล้วจะข้ามไปไงอ๋อโดดร่มลอยโอเค อ่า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 ทำไมมันลอยลงพื้นอย่างนั้นล่ะ ยิงยิงยิงว้าวเป็นไงล่ะแลมโบแลมโบอีสาน แลมโบอีสานหรือเปล่า เฮ้ยมีเครื่องช่วยยิงดาตรึงเปรี้ยเลยอย่างงี้ โยนบอมบอมบัมบุมบาเย่เลยว่ะโอ้ยโอ้ย <laughs> ทำไมกูตัวอ้วนล่ะคนดูทำไมพี่ตัวอ้วนล่ะนี่นี่ นี่ตัวอ้วนจริงๆตัวอ้วนยิงดึงดึงตัวอ้วนยิงตึง โคตรตรึงโคตรเปรี้ยเลยอะพี่ ตรึงเปรี้ยตรึงเปรี้ย โคตรตรึงเลยครับอืมยืนฝ่าไปเลยครับโอ้โหยิงโคตรโหดอะคนดูผมบอกเลยนะ <laughs> แม่งยืนยิงตึงๆกันเลย เอาว่ะเอาว่ะนึกถึงหนวดดำเลยอะคนดู เว้ยเว้ยเอาดิเอาดิ เก็บปืนมาช่วยยิงสักหน่อยคือ item เราต้องใช้นะคนดูนะไม่ใช้มันยิงไม่ได้นะ ต้องกระโดดสินะ อ๋อโอเคเฮ้ยมีของอยู่ด้านบนนะ นี่นี่นี่ยืนยิงระยะไกลเลยดิตอนนี้ ปืนเราแรงอยู่แล้วคนดู เฮ้ยได้รับของจากนายทุนมาเอาดิ ยิวยาสักหน่อย คืออะไรนี่อันนี้โล่โล่ใช่ไหมโอเคกดเปิดโล่ก่อนเลยดิครับ มี cutscene ขึ้นมาดาเฮ้ยรถถังตึงๆหรือเปล่า รถถังตึงเนี่ยผมคิดว่านะเอาล่ะฉันก็ไม่ได้กลัวแกดอกเฮ้ยรถ <laughs> รถถังยกล้อ มึงจะเกินไปนะนะน้องนี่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 โคตรึงโคตรึงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะตาย โอ้เจ็ดหลอดครับคนดูเลือดมันเจ็ดหลอดนะ skill ไปอย่างแรกเลยคนดูมีเกราะเว้ยหนุ่มมีเกราะเว้ยเอาเถอะ พอยิงไม่โดนล็อกหนุ่มนี่เป็นไงล่ะ มีเกราะตึงๆไม่ดึงได้ไงเอาทัวเอาทัว ยิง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 ล่วงมานี่แหละ ล่วงมานี่แหละระเบิดไปดา บึมบึม บุมบาเย่หรือเปล่าน้อง ทักกระสุน บุมบาเย่หรือเปล่าน้อง ยืนยิงตึงๆเลยนะคนดูนะ ยืนยิงแบบไม่สนใจใคร เออเอาด้วยเอาด้วย ป้าหมดไม่สนใจใคร ว้าวเฮ้ยกระโดดลบตึงๆเฮ้ยกระโดดลบตึงๆเชดเชดโคตรตรึงพี่โคกโคตรตรึงเมื่อกี้เนี่ยท่านผู้ชมเห็นเปล่าครับน้องนี่แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างเออชนะแล้วว่าเอาดิหัวฟูมาเลยครับอะไรทำไมมันชนะง่ายแท้ลูกพี่ทำไมแต่ละด่านมันมันอ่อยไก่จังเลยวะ มาเจอกับพี่อะไรมีมีแต่คนแพร่ทุกทีเลยนะคนดูนะ เออเป็นคนเหนือหรือเปล่าน้องเป็นคนแพร่เนี่ย คุดเลยคุดทุกด่านคนดูเอาอัญมณีนะฮะท่านผู้ชมนะ เย้เอ้บอย โอ้ได้ปืนใหม่ว่ะบอมบุมบอมบอมบอมบุมบาเย่ว่ะคนดู คุย quest ครับ มีซาโต โอเค คุยเรียบร้อยยัง เชดว่าโอ้
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
ได้สาวใหม่มาอยู่ทีมเราด้วยคนดู อืมน่ารักนะเราน่ะมาเลยดิ แตะเพิ่มตัวใช่ไหมรู้เลย ทรงนี้ ส่งยัง bad sad อย่าง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy นี่เอาตัวเข้ามาใส่เพิ่มได้ได้ดาแล้วนะคุณดูโอ้โหหุ่น เสียเสียเลยหุ่นหน้า yes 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 เลยนะเนี่ยคนดูดี เอออัพปืนได้ด้วยนะแต่เราเก็บไว้ก่อนรอจนกว่ามันจะแนะนำให้เราอัพนะค่อยอัพ ไป ลุยด่านต่อไปครับ เลซื้อโกยเดซื้อนี้นี่ ไปต่อเลยเดเรา ไปต่อไม่รอแล้วนะ ด่านต่อไป โคตรึงก็มาดิครับยิงปืนแบบตึงๆเลย นี่นี่เป็นไงล่ะ ยิงยัดลงไปเลยเด ยัดลงไปตึงๆไอ้โอ้โหโดนไฟแดก <laughs> นี่เป็นไงล่ะเว้ยเว้ยเว้ยไอตัวนี้ตอร์ปิโดมันนี่ด้วยสลับปืนสักหน่อยนี่เป็นไงล่ะโอ้โหโอ้โหยิงบอมยิงบอมแบบตึงๆยิงบอมแบบตึงๆ ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยตึงจัดเลยเปิดสมุดได้ดาเหรอคนดูคืออะไรวะ สมมติจอเกราะแบบตึงๆเนี่ยโอเค คู่มือการเจาะเกราะบอมบาเย่ เอายิงไปไหนล่ะ ผมต้องลิงมันต้องลิง โอเค จอเกราะแบบบุมบาเย่นี่เป็นไงล่ะ เอาว่ะเอาว่ะไปดิเรา วู้ กระโดดขึ้นไปครับ เอาดิเอาดิ โอ้ปืนแม่งโคตรแรง แม่งนั่งกินแตงโมกันชิวเลยเนาะ นี่นี่เป็นไงล่ะโห skill โคตรโหด นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยแจกความสดใสแจกรอยยิ้ม แจกรอยยิ้มให้เธอ skill หน่อยวิ่งไป skill ใกล้ๆสักหน่อยแจกความสดใสสักหน่อยละกัน เอาตัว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 เป็นไงล่ะว้าวเปลี่ยนตัวดีกว่าคนดู เพลงแม่งกระเดือดชิบหาย เข้าวามาฝั่งนี้ฮะชายาครับ ขอของหน่อยพี่ อ้าวเครื่องบินเจ็ตอือหือ เครื่องบินเจ็ตโคตรตรึงโคตรตรึงไม่ดึงได้ไง เอาดิเอาดิ นี่เป็นไงล่ะ เครื่องบินเจ็ตแบบตรึงๆเฮ้ยใส่บูทเลย บวกของมาแล้วฮะโอ้ยได้ปืนใหม่คนดู เอาว่า ก็มาดีเคิร์ฟก็มาดีเคิร์ฟ อืมเปลี่ยนปืนยิงรัวๆนัวๆ มาดิมาดิมาดิวู้ฮู้ โยนระเบิดสักหน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โห กระโดดยากนะแถวนี้ กระโดดยากนะ reload เลยครับ โยนระเบิดไปดิแจกความสดใส บึ้มบึ้มว้าวบึ้มบึ้มคือรือคือรือเฮ้ยเลือดจะหมดว่ะ ปรับตัวใหม่ก่อน แจกความสดใสหน่อยละกันน้อง นี่นี่ ปั๊บเปลี่ยนตัวละครครับหิวเลือด เฮ้ยเรามีจุดร้อยนี่จุดร้อยตัว ไปดิ เฮ้ยด่านใหม่มาแล้วว่า กดตรึงเฮ้ยเจอบอสป่ะ เชดตรึงเปรี้ยเลย บอสตัวใหม่นะคนดูนะอือหือยิงดิ รออะไรล่ะ รออะไรเรา ว้าวเอาดิเอาดิโอ้ยบอสแม่งตึงเปลี่ยนตัวก่อน นี่นี่เป็นไงล่ะโดนบอมบาเย่บอมบาเย่บอมบาเย่เป็นไงล่ะเปิดประตูทับดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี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 กระสุนฟีด นี่กระสุนฟีด โหลดบอมแล้วยิงโหลดบอมแล้วยิงเฮ้ยมันของอะไรอะคนดูตรงเนี้ย เอาดิเอาดิกระสุนฟีดนี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหันหันหันเลือกกระสุนฟีดนี่เป็นไงกระสุนฟีดกระสุนฟีดนี่เป็นไงล่ะฟาดเลยดิ โอ้ยบอสรอบนี้มันตึงนะคนดูนะมันโหด ผมพยายามจะเว้นระยะการยิงหน่อยถ้าไม่ระวังเราตายได้เลยนะเนี่ย วู้ฮู้ วู้ฮู้กระโดดลบตึงๆหน่อยเอ้ยโอ้โหไปกระโดด <laughs> ไปกระโดดรับลูกไฟมันได้ยังไงเนี่ย นี่นี่เอาดิเอาดิ เลือดเหลือน้อยแล้วเนี่ยคนดู skill หน่อยนี่เป็นไงล่ะ ระเบิดระเบิดฟีดระเบิดฟีด โอ้ยไม่โดนเอาตาย <laughs> โอ้ตัวกูตัวโหดเราตายไปแล้วหนึ่งนี่เป็นไงล่ะระเบิดฟีดระเบิดฟีด ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ยิงโหดอยู่นะครับคนดูนะ เอาดิ รัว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 นัวๆโอ้โหปืนโคตรแรงเป็นไงล่ะชุดเดียวแตกโอ้โหพี่โคโคตรตรึงตรึงเปียเลยได้ชุดมาใส่นะนะคนดูนะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Metal Slug Awakening นะท่านผู้ชมนะเออเป็นเกมแบบว่าแนวมือถือในตำนานนะครับเดินยิงนะสนุกสนุกเลยนะครับอืมเมื่อสมัยก่อนนะหรือพูดอีกเกมนึงก็คือเกมแนวทหารเดินยิงนะท่านผู้ชมนะอืมสนุกสนุกเกมนี้นะครับอืม ไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะส่วนใครนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆว่าจะเป็น อาร์ วี พี ยู บี จี Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal War สอง Roblox Apex Racer ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานไลน์ Official ตั้ง สามแสน คนโดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะตัวถูกกว่าปกติแน่นอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปเติมกันได้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็มีเกมอื่นให้เติมนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Richman อ่าตัวเกม Roblox นะ Roblox ก็มีให้เติมนะครับ Roblox ก็จะแบบว่ามีในส่วนของการเติม Roblox Gift Card นะแล้วก็มีเกมอื่นอย่างเช่นตัวเกม Apex Racer นะ Apex Racer ก็จะมีในส่วนของเติมแล้วได้โบนัสพิเศษด้วยนะท่านผู้ชมนะเออไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะท่านผู้ชมนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือแอดไลน์ไปที่ แอท richman shop นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่โค Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตรึงเคอตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว